เพื่อนๆส่งมาขายกันนะครับ มาดูกันเลยนะครับ พร้อมแบ่งแล้วนะครับ นี่นะครับเหรียญนะครับพญาครุฑห้าแบบนี้นะครับ ซูมให้เพื่อนๆดูนะครุฑที่มีห้าไทยกับห้าอาราบิกแบบนี้นะครับ สีแบ่งต่อนะครับ เหรียญละร้อยเดียวนะครับ เหรียญละร้อยเดียวนะครับ ส่วนครุฑตัวนี้นะครับ ถ้าหน้าสึกมองไม่เห็นหน้านะครับ จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ แต่ถ้ายังเห็นหน้าก็สามร้อยนะครับ แล้วก็เหรียญนี้นะครับ แบ่งให้เพื่อนๆนะครับ เหรียญละสามสิบบาทนะครับ แคปภาพสั่งกันมาได้เลยนะครับ เหรียญนี้นะครับ มีเหรียญเดียวในร้านเลยนะครับ ได้มานะครับ แบ่งให้เพื่อนๆร้อยเดียวนะครับ เหรียญนี้นะครับ สึกๆแบบนี้เลยนะครับ แบบนี้เลยผ่านใช้เหรียญละสามสิบบาทนะครับ ไม่ล้างนะครับสึกนะครับ เหรียญนี้นะครับ แบ่งให้เพื่อนๆนะครับ เหรียญละหกบาทนะครับ แบ่งให้เพื่อนๆเหรียญละหกบาทนะครับ ส่วนเหรียญนี้นะครับตราแผ่นดินแบบนี้นะครับ แบ่งให้เพื่อนๆเหรียญละสิบบาทนะครับ นี่ก็คือรับมาแล้วก็แบ่งต่อเลยนะครับ รับแล้วแบ่งต่อ รับแล้วแบ่งต่อนะครับ แล้วก็เหรียญนี้นะครับ แบ่งให้เพื่อนๆนะครับแปดบาทนะครับ ส่วนเหรียญนี้นะครับ แบ่งให้เพื่อนๆนะครับห้าสิบบาทนะครับ ส่วนเหรียญนี้นะครับ แบ่งให้เพื่อนๆนะครับสองร้อยบาทนะครับ ใครจะเอารับต่อได้เลยนะครับสองร้อยนะครับ ส่วนเหรียญนี้นะครับ พวกสิบบาทนะครับ ลายแปลกๆสีเดียวนะครับสิบบาทลายแปลกๆสีเดียวแบบนี้นะครับ ลายแปลกๆเลยนะครับ ไม่ซ้ำนะครับ เหรียญละร้อยเดียวนะครับ เพื่อนๆ พร้อมแบ่งแล้วนะครับ เหมามาแล้วพร้อมแบ่งครับ